โอเคนะครับผมก็สวัสดีครับวันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้กันในเกม Saga นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาวิเคราะห์ดีทางบ้านกันต่อนะครับจะเป็นยังไงตามได้ในคลิปนี้เลยนะครับก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์กันตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมผ่านส่วนของเปริเปอร์ Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปและก็หน้าช่องนะครับแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยที่หน้าช่องนะครับอีกช่องทางหนึ่งการกด Super Thanks คุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดได้เหมือนกันนะครับID นี้อยู่เซิร์ฟ668 นะถ้าจำไม่ผิดนะ เลเวล 99 VIP 5 โปเกมอนใน ID เนี่ยมีหลายตัวมากๆนะครับตอนที่ผมดูเนี่ยก็ โอ้เดี๋ยวก่อนนะเล่นได้หลายทีมด้วยเหอะนะครับทีมแรกที่เล่นได้นะเดี๋ยวก่อนนะ คือทีมที่โชว์ตรงนี้คือเป็นทีมมืดใช่ไหม แต่จริงๆแล้วผมว่ามันโชว์ได้มากกว่านี้นะ ทีมที่2เนี่ยนะครับก็เป็นทีมนี้ทีมผสมนะฮะ ทีมผสมพลัง8ล้าน4ทีมมืด8ล้านเนาะ ส่วนทีมหินเนี่ยนะครับพลัง6ล้าน2หลักๆก็จะจัดได้อยู่3ทีมนะครับถ้าเกิดว่าเจ้าของ ID อยากเล่นทีมมืดก็ได้ครับแต่ว่าแนะนำให้ทำโซลาร์ Master ครับแล้วก็นกวายเนี่ยถ้าอยากจะเล่นนกวายต่อก็ต้องทำ Master นะเพราะร่างนี้อ่อนมากๆนะครับ หรือจะไปเป็นกัตหลอดก็ได้นะครับกัตหลอดนี่คือเจ๋งเลยถ้ายังไม่ Master ก็เก่งอยู่แล้วนะครับผม สำหรับทีมมืดนะแต่ถ้าจะเล่นนกวายนะครับแนะนำให้ทำ Master นั่นเองส่วนที่ผสมไม่พูดถึงละกันมันเล่น คละกันได้อยู่แล้วนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าอยากจะเล่นทีมหินนะก็ให้เปลี่ยนเลจีล็อกเป็น อีวาคริสตัลนะครับตัวเดียวเลย นะครับผมตรงนี้ เดี๋ยวเรามา ดูรายละเอียดการอัพพลังหน่อยละกัน สำหรับเดี๋ยวผมจะรีวิวในส่วนของ ทีมมืดละกันเนาะทีมมืดละกันนะครับ ผมว่าเล่นทีมมืดก็ดีเหมือนกันนะครับอีวาคริสตัลเนี่ยนะครับมันต้องใช้เศษชิป 5,000 แรกเลยนะ แต่ว่า ทีมมืดเนี่ยเขามีครบแล้วครับเขาแค่ทำ Master เฉยๆ เนาะก็น่าจะเล่นได้แหละนะครับส่วนกัตลอดเนี่ยมันหาได้จากร้านค้าอยู่แล้วนะครับผมตรงนี้ โอเคเรามาพูดถึงทีมมืดแล้วกันคิดว่าน่าทำได้ สำหรับนะครับนาริตมิลาดนะครับ ก็เป็น Master แล้วแต่ว่าอาวุธเนี่ยผม ขอให้เปลี่ยนเป็น เขี้ยวมังกรนะครับเขี้ยวมังกร ส่วน stat เนี่ยนะครับ สายฟ้าล้างหมดแล้วนะครับ เหลือแค่ยัดไบแม็กนะฮะ ก็แค่ยัดเพิ่มไม่เฉยนะครับ ไม่ต้องยัดอะไรมาก ก็แค่ยัด speed โจมตีทั้ง2ทาง เพราะว่าตัว นาริมิลาเขาตีแบบ2ครั้งนะครับ ครั้งนึงเป็น ATK ครั้งนึงเป็น Special Attack ส่วนคุณสมบัติเนี่ยนะครับ ให้เป็น Speed Up ได้ครับ เป็น Speed Up ส่วนคุณสมบัติที่2เนี่ยนะครับ เขาใช้เป็นตัวนี้อยู่ อันนี้ผมว่าเฉยๆอะ คุณสมบัตินะครับผมนะครับ แนะนำให้เป็น Berserk หรือไม่ก็ Moxie นะครับ เพราะว่านาริมิลาเนี่ยสามารถ kill ศัตรูได้แรงมากๆนะครับ ultimate ของเขาเนี่ยคือ 4 เท่านะ โคตรแรงนะครับผม แล้วเวลาเรา kill ศัตรูได้นะครับ มันจะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีกนะ ยิ่งเรา kill ได้บ่อยๆมันก็จะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น ผมแนะนำให้เป็น Moxie แล้วกันนะฮะ นิสัยเนี่ยเป็นมูทะลุก็ได้นะครับ แต่จริงๆนิสัย แนะนำให้เป็นลดพลังโจมตีกายภาพ เอ้ย ลดพลังป้องกันกายภาพนะครับ ที่เป็น Def นะครับ ลบ 10% แล้วก็ไปบวก speed แทน ผมจำชื่อภาษาไทยไม่ได้นะ ขออภัย เอา status ไปก่อนละกันก็คือ ลบ Def 10% บวกโจมตี บวก speed 10% นะ เอานิสัยนี้ดีกว่านะครับ ปกติแล้วพวกโปเกมอนโจมตีแบบ2ครั้งอ่ะ ครั้งนึงเป็นโจมตีกายภาพ ครั้งนึงโจมตีเวทเนี่ย แนะนำเป็นนิสัยแบบนี้ละกัน หรือจะไม่บวกไม่ลบก็ได้นะครับ แต่ถ้าได้ speed มาก็ดี ทำไมผมถึงบอกว่าให้เอา Def ลบ 10% เพราะว่า โปเกมอนนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ย ตัวที่โจมตีกายภาพในเกมมันน้อย ส่วนใหญ่จะโจมตีเวท เพราะฉะนั้นเนี่ย เราลบ ป้องกันกายภาพก็ไม่ได้มีผลอะไรนะครับ เพราะส่วนใหญ่เป็นโปเกมอนโจมตีสายเวทก็ต้องเอาป้องกันเวทมาสู้ถูกไหม skill ลึกลับนะครับ ที่มีอยู่ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาก็จะเป็นพวก ไปปลดล็อก 12 ช่องตรงนี้มานะครับ ก็ขาด 46 ยันตรงนี้นะครับ ก็จะปลดล็อก 12 ช่องได้ นะครับ เวลาเราปลดล็อกเนี่ย อีก 4 อันที่เราจะต้องใส่เพิ่มก็จะเป็นพวกความโกรธนะฮะ บำบัดดอกไม้เงี้ยใส่ได้นะครับ แล้วก็ อัปเกรดนะครับ ให้มันเยอะๆ เครื่องประดับนะครับ แนะนำให้เปลี่ยนรองเท้านะครับ เปลี่ยนรองเท้าให้เป็นเซต Primal Code ก็ได้นะครับ คือถ้าเกิดจะใส่เซต Primal ก็ใส่เซต Primal 2 อัน แล้วก็บวกอีก 1 เป็น 3 นะครับ เพื่อที่ได้ stat ที่เป็นเขียนว่า 15% ทั้งหลายครับ อันนี้จะดีมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไปใส่ รองเท้าให้เป็นเซต Primal แทนนะครับ ตรงนี้ มีไหมเซต Primal ไม่มีนะ ก็ต้องไปหาเอานะครับผม เหมือนจะมีประดับ Thunder ด้วยนะ ID นี้นะครับ อ่ะโอเค หลักๆก็จะประมาณนี้ แล้วก็อัพยีนอำนาจให้ได้ 5 ดาวนะครับ เพื่อที่จะปลด skill ยีนท่านี้ นี่ครับ มันจะเพิ่ม damage 20% เนาะ แล้วก็เพิ่ม speed ด้วยนะครับ อันนี้คือในส่วนของการอัพ นาริสมิลาดนะครับผม อ๋อใช่นะครับเลเวล99 ไม่มีริบบิ้นใส่ครับ อันนี้คือจะบอกเรื่องหนึ่งคือผมก็มองสองมาแล้วรอบนึงทำไมถึงไม่มีริบบิ้นเลยนะครับ VP 5 ด้วยนะครับ จริงๆริบบิ้นหาได้จากการเติมเนาะแล้วก็ไปเปิดกล่องจาก part ป้ายการต่อสู้ก็มีโอกาสได้ แล้วก็ไปเล่น tower ต่อสู้ก็จะได้เหมือนกันนะครับ ไม่มีริบบิ้นไปใส่หาริบบิ้นมาใส่นะครับ พวกริบบิ้นแชมป์ริบบิ้นตำนานก็ได้นะครับ ให้ผมขอดูโซโลอาร์คหน่อยโซโลอาร์คใส่เคียว speed นะครับ ถูกต้องเพราะว่าเขาเป็นตัว buff ธาตุนะครับ damage เขาไม่ค่อยแรงมากนะครับ แต่ก็มีนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็หลักๆก็คือเปิด buff แหละนะครับผมก็เปลี่ยนเป็นเดี๋ยวขอดูกล่องข้างในก่อนdrop ลีกได้ เรามาดู status กันหน่อยหนึ่ง นิสัยอะครับ นิสัยให้เป็นขี้ขลาดนะฮะ เปลี่ยนนิสัยเป็นขี้ขลาดนะครับ ที่มันจะลบพลังโจมตีกายภาพ 10% แล้วก็บวก speed 10% ส่วนสายฟ้านะครับ โอเค สายฟ้าเนี่ย จริงๆแล้วในโซโลอาร์คเนี่ย ก็คือยัด speed อย่างเดียว status อื่นไม่ต้องไปยัดประหยัดก็ได้นะครับ speed อย่างเดียวเลย แล้วก็คุณสมบัติที่ 1 ให้เป็น speed up นะฮะ ส่วนคุณสมบัติที่2เนี่ยนะครับ มันก็มีหลากหลายที่เราจะเลือกนะครับ อย่างเจ้าของ ID คืออันนี้มันผมว่าเฉยๆอะ จริงๆแล้วก็ให้เลือกนะครับ ก็ Heavy Armor ก็ได้ ไม่ถูกโจมตี cri หรือจะเป็นพวกสาย damage หน่อยก็ได้นะครับ แล้วก็มีแค่ Berserk กับ Moxie นะครับผม แต่ถ้าดูแล้วเนี่ยตัว buff ธาตุนะครับ จริงๆ ถ้าเกิดเป็นผม ผมก็ยังคงที่จะเป็น Berserk กับ Moxie อยู่ดีนะครับ ส่วนอื่นมันเป็นแค่กัน CC โดน CC แล้วได้ stat เพิ่มอะไรประมาณเนี้ยนะครับ มันเฉยๆของผมก็ให้เป็น Berserk กับ Moxie แล้วกันนะครับ ตรงนี้ skill ลึกลับนะครับ ที่ใส่อยู่ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ ก็ไปเพิ่มแค่ 12 ช่องเฉยๆแล้วก็ใส่ เพิ่มเติมเข้ามานะครับ เครื่องประดับเนี่ยนะครับ ถ้าจะใส่ Supreme ก็ใส่ Supreme ให้หมดนะครับ เปลี่ยนเสื้อตรงกลางเป็นเซต Supreme ซะ นะครับ พยายามใส่ให้เป็นเซตนะครับ แล้วก็อัปเกรดนะครับ ให้ได้เลเวลเยอะๆนะครับ ยิ่งเราอัปเกรดเลเวลเยอะแค่ไหนนะครับ เราจะใส่ ไอ้ตรงเนี่ยคริสตัลตรงนี้ได้มากขึ้นเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอัพได้น้อยนะครับ ไอ้ตรงเพชรตรงนี้นะครับ ตรงคริสตัลตรงนี้มันจะปลดได้น้อย ถ้าเราอัพได้เยอะมันก็จะปลดหลายช่องนะครับ โอเคไหม แล้วก็สิ่งที่ต้องทำคือต้องไปทำ master นะ เพราะว่าบวก 25 แล้ว ส่วนนกวายนะครับ ใส่เขี้ยวมังกรบวก 9 ถูกต้องครับ นกวายเนี่ยถ้าอยากจะให้ damage หนักๆหน่อยก็ทำลาย skill ซะนะครับ แล้วก็นิสัยนะครับ นกวายเนี่ยเป็นโจมตีกายภาพนะครับ นิสัยให้เป็นยึดติดนะครับผมยึดติด ยึดติด นิสัยนี้ไม่เอานะ ส่วนคุณสมบัติ 2 อันนี้ใช้ได้แล้วนะครับ สายฟ้านะครับก็ล้างถูกต้องแล้วก็ยัด speed กับโจมตีกายภาพเป็นหลัก ส่วนคุณสมบัตินะที่ใช้อยู่ได้แล้วนะครับ แค่ไปเอาตรงนี้เป็นสีทองเลเวล4เลเวล4เลเวล4แล้วก็เลเวล4ก็แค่นั้น แล้วพอปลด 12 ช่องก็หาพวกบำบัดดอกไม้ สังเคราะห์แสงอะไรเข้ามาใส่เพิ่มนะครับผม เครื่องประดับนะครับ ใส่เป็นเซตไทชี่ก็ได้นะครับ ใส่ไปชั่วคราวไปก่อน พอเรามีของมากพอเราก็ทำประดับทองคำชุดก็ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมทำ master นะครับทำไมถึงต้องทำ master เพราะว่านกวายเนี่ยพอเป็นร่าง master นะครับ มันจะมี ability พิเศษนะครับ นี่ครับที่มีชื่อว่าตรงนี้เป็น passive skill นี่ครับ เพิ่มนะครับ 15% ความเสียหายให้กับธาตุมืดทั้งหมดนะครับผม ถือว่าดีมากๆนะครับทำให้ธาตุมืดเราตีแรงขึ้น 15% อันนี้ถ้าเกิดว่าจะเล่นทีมมืดนะ ผมก็แนะนำประมาณนี้ เพราะว่าผมเห็นเขาชูทีมมืดมาก่อนเลยนะครับ ต่อมาเราไปดูเรื่องการอัพค่าพลังกันนะครับ ก็เรื่อง skill ก่อนเลยละกันนะครับ เลเวล 99 โอเค อัพแบบนี้ได้แล้วแหละนะครับ ก็ขอดูเรื่องล้างแล้วกันนะครับ ก็พยายามล้างเนี่ยครับ มันยังล้างสีทองแต่ว่ามันยังล้างไม่เต็มนะ อย่างเงี้ยเลยยังแหว่งๆอยู่นะครับ เนี่ยอย่างนี้คือไม่ขึ้นเลย จริงๆแล้วมันควรจะล้างสีทองให้หมดแล้วนะครับ อย่างผมมันเลเวล70 กว่า ผมล้างสีทองหมดแล้วนะฮะ ผมล้างเสียนะดูดิ ยังขายเยอะ โหนี่ไม่ล้างเลยครับ เพิ่งปลดแน่ๆนะฮะ อันนี้ต้องล้างนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกก็คือเลเวล 99 นะครับ พลังแค่ 8 ล้านเองนะฮะ ถือว่าน้อยมากๆนะครับ อย่างเลเวล 99 เนี่ยนะครับ พลังต้องประมาณ 10 ถึง 12 ล้านแล้วนะฮะ พลังหายไป 2-3 ล้านเลยนะครับ ไม่ใช่น้อยๆนะ ผมบอกเลยว่าไม่ใช่น้อยๆ จุดนี้แหละ จุดที่ได้พลังเยอะมากนะครับ ลองดู แล้วก็เรื่องพรสวรรค์นะครับ โอเค พรสวรรค์อัพใช้ได้อยู่ นี่แหละ เรื่องสร้อยข้อมือนะครับ สร้อยข้อมือนะครับ ผมบอกกันเลยว่าน้อยมากๆนะครับ น้อยมากๆ เปิดแค่ 3 สร้อยเองครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะเปิดไปเส้นที่ 5 เส้นที่ 6 แล้วนะครับ จริงๆต้องมาเส้นฟ้ารองแล้วนะครับ เลเวล 99 เนาะ อย่างผมเองเนี่ยนะครับ เลเวลแค่ 81 นะฮะ ป้ายดีใหม่ที่ผมเล่นอยู่ ผมปลดมาถึงสร้อย fairy แล้วนะครับ วิธีแก้ไขนะครับ เพื่อที่จะปลดสร้อยให้ไวที่สุดก็คือเวลามันมีกิจกรรมปั๊มแซดมาขายเนี่ยให้เราซื้อปั๊มแซดมาปั๊มเลยนะฮะ ก็หรือไม่ก็หาจากด่านผจญภัยก็ได้นะครับ ที่ได้เศษชิปเศษปั๊มแซดมารวมๆแล้วก็กดอัพไปนะครับ แต่ถ้าอยากให้ไวหน่อยนะครับ ก็ไปซื้อที่ร้านค้าเลย พอมีกิจกรรมมาซื้อมาเลยนะครับ ใช้เพชรนิดนึง ปลดสร้อยหน่อย เพราะว่าเวลาเราปลดสร้อยเสร็จเนี่ย ทุกๆการอัปเกรดในเลเวล10 20 30 เนี่ย เราสามารถที่จะทำการล้างหินคีย์ได้นะครับ ก็จะเพิ่มพลังให้ได้อีกเยอะมากนะครับ แล้วพอมันได้สีส้มสีทองทุกช่องอ่ะ มันจะอัปเกรดขั้นได้อีกนะ เป็นขั้นมันเนี้ย มันจะอัปเกรดขั้นได้อีกนะครับ ก็จะเก่งขึ้นอีกนะครับ ต่อมาจุดที่ได้พลังเยอะก็มีเส้นทางเทรนเนอร์นะครับ สำหรับเส้นทางเทรนเนอร์เนี่ยนะครับ ก็ยังมีแค่อันสุดท้ายแหละที่มันยังเป็นสีม่วงแค่นี้เองที่เหลือใช้ได้แล้วนะครับ แล้วก็ดาวปรารถนาเนาะ โอเค สำหรับดาวปรารถนานะครับ ผมจะบอกว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาอาจจะใส่เป็นทีมผสมถูกไหมครับ มันเลยทำให้โปเกมอน3ตัวแรกเนี่ยคือตัวนี้ที่มันเก่งเรียงกันมานะครับ แต่คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าจะกลับไปเล่นทีมมืดนะครับ ก็เอาโปเกมอนทีมมืด2ตัวมาใส่ตรงนี้ หรือคุณจะสวิตช์ไปเล่นทีมผสมเลยก็ได้นะครับ อันนี้ไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้วนะครับ ไอ้ผมขอดู ดาวปรารถนาข้างในหน่อยนะครับ ดาวปรารถนานะครับ ผมแนะนำง่ายๆเลยแล้วกันนะครับ ไอ้ดาวตรงกลางเนี่ย พยายามใส่ที่เป็น stat กลางๆหน่อยนะครับ หรือถ้าตรงธาตุได้ก็ดีนะครับ stat กลางๆหมายถึงอะไรครับ stat กลางๆหมายถึงให้พลังโจมตี พลังป้องกันให้ speed โดยรวมนะครับ ไม่ว่าตัวไหนมาอยู่นะครับ ก็จะได้พลังเหมือนกันนะครับ อย่างเงี้ยได้นะครับ อย่างเงี้ย โอเคไหม ส่วนนี้เขาเรียกว่าดาวปรารถนาที่ตรงธาตุนะครับ โอเคไหม ถ้าเราใส่ตัวธาตุมืดอยู่เราก็ใส่ใช้ธาตุมืดอยู่อะไรประมาณนี้ ส่วนไอ้ดาวข้างๆนะผมไม่พูดถึงละกัน ก็แค่ใส่แล้วอัปเกรดเฉยๆ เนาะ ถ้าเราเล่นทีมไหนเป็นตัวหลักให้เรามาใส่เฉพาะตัวนั้นนะครับ 3 ตัวนะ แต่ถ้าเกิดว่าเล่นทีมผสมก็ใส่ทีมผสมได้นะครับตรงนี้ แล้วก็จะมีเรื่อง เทคโนโลยีทีมก็ต้องอัปเกรดเนาะ มีเรื่องสนามรบนะฮะ สนามรบเนี่ยก็ หลักๆก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่อัปเกรดนะครับ อัปเกรด อัปเกรด อัปเกรดอย่างเดียว ลิงก์สี แล้วก็อัปเกรดนะครับ ขาดตัวนึงนี่ ขาดไคริวตัวเดียวนะครับ ก็ครบแล้ว แล้วก็ VP5 นะครับ ผมบอกก่อนเลยว่า VP5 เนี่ย ชุดแฟชั่นโคตรน้อยนะครับ ชุดแฟชั่นน้อยมากนะครับ จริงๆ ชุดแฟชั่นน่าจะปลดได้มากกว่านี้นะฮะ มันจะช่วยเพิ่ม stat แล้วก็ในส่วนของตุ๊กตามี 3 ตัวนะครับ ก็ถือกลางๆนะ แล้วก็จะมีเรื่องโปเกมอน นี่ครับ โปเกมอนในคลังมีไม่เยอะนะ ถือว่ายังมีน้อยนะครับ ยังมีหลายๆตัวที่ยังไม่ได้ปลดขึ้นมานะครับ แล้วก็ยังไม่ได้เปลี่ยนร่างด้วยนะครับ ตรงนี้ให้ stat โดยรวมค่อนข้างเยอะ นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องโปเกมอนช่วยเหลือนะครับ ก็เวลาเราเล่นโปเกมอนช่วยเหลือตัวไหนก็ตามเนี่ย เราก็ควรที่จะอัปเกรดเห็นปะ แล้วเราก็ใส่เพชรเข้าไปนะครับ โอเคไหม เวลาเราเล่นในฉากต่อสู้มันก็จะช่วยเพิ่มพลังนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของเรื่องฟาร์ม เรื่องฟาร์มเนี่ยนะครับก็คือ เราใช้ทองนะครับซื้อไอเทมไปก่อนได้นะครับไอเทมที่มันใช้ทองซื้อให้เราซื้อให้หมดนะฮะ แล้วก็ เรื่อง skin นะครับ skin เนี่ยอย่างเลเวล5ใช่ไหม เราก็มาเอาใช้เพชรในการเปลี่ยน skin ได้นะครับมันจะได้ค่าพลัง ตรงนี้ก็จะช่วยเพิ่มพลังได้ค่อนข้างเยอะ นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูใต้ดินนิดนึงนะครับสำหรับใต้ดินเนี่ย ถ้าเกิดว่าจะเล่นใต้ดินต่อได้ไหมได้ครับเป็นทีมผสม ใต้ดินเนี่ยนะครับสิ่งที่ต้องแก้คือคุณสมบัติที่2นะครับคุณสมบัติที่2ให้เป็นท่า adaptability นะครับ ที่เหลือก็ไม่น่ามีอะไรครับ skill ลึกลับ ก็แค่อัพเป็นเลเวล4เครื่องประดับใส่เทไทเทเนียม ก็ได้เนาะประมาณนี้นะครับ หลักๆคร่าวๆเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ อีก1เลเวลก็จะเลเวล100ใช่ไหม ก็ไม่น่ามีอะไรเนาะหลักๆนะครับประมาณนี้แหละนะครับวิธีการเล่นการอัปเกรดต่างๆนะครับ ก็ลองไปเล่นดูก่อนลองไปปรับดูก่อนเพราะว่า มันพลังน้อยมากนะครับ พลังค่อนข้างน้อยนะฮะโอเคครับผมก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้ครับก็ท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ยบนโซนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆในคลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ